อันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทค่ะเมื่อกี้สองบาทแล้วเนาะต่อจากสองบาทก็เป็นห้าบาท ห้าบาทที่ระลึก เนี่ยค่ะห้าบาทที่ระลึกแบบนี้เอ่อห้าอันนี้ ปกติห้าบาทที่ระลึกนะคะป้านารับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทแต่ถ้า เป็นเหรียญห้าบาทครุฑ ครุฑเฉียงแบบนี้รับซื้อแปดบาทนะคะเดี๋ยวป้านาแยกทำรายการให้โอ้มีเหรียญนี้มาด้วย ลูกเสือค่ะเหรียญนี้ให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกเสือวาระนี้ค่ะอ่ะเนี่ยแยกให้ค่ะแบบนี้เลยอันนี้ห้าบาท เจ็ดบาทแต่ถ้า ปกติแล้วถ้าเป็นเหรียญนี้นะคะป้านาจะไม่รับซื้อนะให้แลกหน้าเหรียญแต่อันนี้มาแล้วอ่ะให้แล้วกัน บวกให้คละให้ คละไปค่ะ มีมาไม่กี่เหรียญเนาะไปแยกแล้วก็ลำบากเนาะเนี่ยอันนี้ปกติให้แลกหน้าเหรียญเพราะเหรียญเล็กนะคะห้าบาทเล็กอะปกติไม่รับซื้อแลกหน้าเหรียญแต่อันนี้ก็คิดให้ไป อันนี้แต่อันนี้ บวกให้ เนี่ยอันนี้อะคิดให้ อันนี้ก็จะเป็นพิเศษนะคะ เหรียญลูกเสือค่ะ เหรียญห้าบาทลูกเสือโลกรับซื้อนะคะให้ร้อยห้าสิบบาท เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงจะมีสองพศค่ะสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ให้เหรียญละ แปดบาทค่ะ ให้เหรียญละแปดบาทนะห้าบาทอันนี้ครับลูกเสือนี้ ร้อยห้าสิบเหรียญนี้ปกติจะไม่รับซื้อนะคะให้แลกหน้าเหรียญแต่ปนมาไม่กี่เหรียญ สี่ห้าเหรียญหกเหรียญมั้ง ปนมาไม่เยอะป้านาให้ไปแล้วกันเออนี่คิดให้เท่ากับ เหรียญนี่เลยเจ็ดบาทให้ไปนะคะ ถัวเฉลี่ยกันเนาะ มากบ้างน้อยบ้างไม่ว่ากันจะ เนี่ยค่ะป้านาจะพยายาม เหรียญที่มีราคาก็จะพยายามแยกให้ แต่ห้าบาทมีราคาก็แค่ลูกเสือเนี่ยค่ะ ยังมีอยู่สองวาระนะที่เออสองวาระนี้อันนี้คุยกันเฉย แต่ตอนนี้ไม่มีราคาจากช่วงก่อนก่อนหน้านี้นะคะสองวาระนี้วาระนี้เคยขายกันถึงสี่ห้าร้อยบาทนะคะสมเด็จย่าเนี่ยค่ะแปดสิบสี่สมเด็จย่าส่วนเหรียญนี้ ราคาไม่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณทั้งที่เหรียญนี้นะคะผลิตน้อยกว่าเหรียญย่าสมเด็จย่าผลิตเยอะกว่า ปะนั้นไม่แน่ใจว่าเขาเอา เอาเหตุผลอะไรมาซื้อขายกันนะคะไม่รู้ว่าข้อมูลอะไรยังไงเขาอาจจะมีกระแสความนิยมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะแต่ เหรียญที่มีราคา สูงกว่าผลิตเยอะเหรียญที่มีราคาถูกผลิตน้อยกว่าหายากกว่า ค่ะ เก็บเหรียญนี้ มีอนาคตกว่าเหรียญนี้ เพราะเหรียญนี้ตอนนี้มีกระแสมีราคา เหรียญนี้ไม่มีกระแสแต่เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก อันนี้คือ คือยกตัวอย่างให้ฟังเหรียญนี้เนี่ยทั้งที่ผลิตเยอะมากเลยนะ ผลิตเยอะมาก แต่กระแสอะไรก็ไม่รู้ได้รับความนิยมค่ะ ได้รับความนิยมมีราคา เหรียญนี้ซะอีกผลิตน้อยกับไม่มีราคา แต่มีกระแสอยู่ช่วงพักเดียว หมดกระแสก็เงียบไปละ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ค่ะ เก็บเหรียญนะคะ อันดับแรกคือเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก เพื่ออนาคตอะค่ะ เก็บไว้เป็นอนาคต มีอนาคตแน่นอนค่ะ